สวัสดีพี่น้อง วันนี้ @Yaisom ก็สิพามาเบิ่งแผงโซลาร์เซลล์ในสวนเนาะ อันนี้คือแผง 380 วัตต์เนาะ 6 แผงของโมโนรุ่นเก่าพี่น้อง อันนี้โครงก็คือทำเองเนาะค่ะ เอียงซ้ายขวาได้ แต่ถ้าจะใช้ปกติก็น้ำไหลทั้งวันเหมือนกันนะคะ แต่เป็นอย่างจังปรับเปลี่ยนให้เอียงซ้ายขวา ก็เพราะว่าน้ำไหลแรงตั้งแต่เช้าเนาะ เต็มท่อตั้งแต่เช้าฮอดค่ำเลยพี่น้อง อันนี้คือแค่อยากได้น้ำเร็วก็เลยให้เอียงลายแน่พี่น้อง การต่อก็คือแบบอนุกรมทั้ง6แผงเลยนะคะพี่น้อง ตอนแรกทักช่างเนาะ ช่างที่ในร้านเขาที่ซื้อมานะแนะนำให้ต่ออนุกรม3อนุกรม3ขนาน3แบบนี้เนาะ แต่ว่าน้ำบ่ไหลพี่น้องเลย ปั๊ม2แรงน้ำไม่ไหล ก็เลยเปลี่ยนเป็นอนุกรมหมดทั้ง6แผงเลยค่ะ ถ้าได้อีก2แผงก็คือสิพอดีพี่น้องเลย อันนี้คือการต่อสายแบบอนุกรมทั้งหมดนะคะ ใช้ดีพี่น้อง และสิ่งที่เสียบ่อยที่สุดก็คือเบเกอร์ ได้เปลี่ยนตลอดพี่น้อง บางทีเขาก็เสียก็ต้องซื้อใส่ใหม่เนาะ อันนี้ได้เปลี่ยนบ่อย นอกนั้นบ่เสียพี่น้องใช้ทนทาน น้ำก็ไหลสะดวกทั้งวัน ถ้าเราอยากให้ไหลแรงก็คือปรับซ้ายขวา เอาหลับเต็มๆเลยนะพี่น้องเต็มท่อดวกดวกเลยแหละ และอันนี้ก็คือ <laughs> ไม้ค้ำพี่น้อง ดอกแล้วก็เลยใช้ไม้โกดมาพยุงไว้ อันนี้ก็จักปีเลยเนาะตั้งแต่ @Yaisom พากันติดตั้งท่อนี่ไปหาแท่งน้ำนะ ไม้โกนมาพยุงไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย <laughs> ก็ได้เปลี่ยนเรื่อยๆเนาะ รักเขาดอกเขาฮัก อันนี้เวลาช่วงเช้าพี่น้องนี่ น้ำไหลดวกแห้งพี่น้อง นี่สังเกตเบิ่งเอานี่ เข้าใกล้บ่ได้บ่เห็นเพราะว่าบ่มีบันไดขึ้นเบิ่งพี่น้องนี่ นี่เต็มท่อเลยนะคะเนี่ย